ครับผมครูต้อมมีดทำมือแล้วก็ Abstract Knife นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชมงานมีดนะครับ แคมป์ รีเคิร์ฟ นะครับ หรือเป็นมีดแคมป์ fighting นะครับ ตัวใบมีดนะครับเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า ครับ ตัวใบมีดนี้จุ่มกรดแล้วก็ทำผิว stonewash นะครับ ทั่วทั้งเล่มนะครับ ทั้งสองด้าน ใบยาว สิบสอง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนาอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามเป็นวัสดุไมกาต้าครับ กันน้ำไม่ยืดไม่หดนะครับ ทดสอบความคมให้ชมครับ โอเค ตัวนี้มาพร้อมกับซองไข่เด็กครับ ราคาราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ รับได้นะครับ หรือจะสั่งทำก็ไปที่เพจโรงมีด Abstract Knife นะครับ ใน Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ